ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาประจำวันนี้คงเป็นการตอบคำถามของครูสอนจริยศึกษา ในเขตการศึกษาจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก็ เป็นการบรรยายแก่ครูที่สอนจริยศึกษา ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก คำถามเหล่านั้นก็ที่จริงค่อนข้างชอบกล คือ ปัญหาจะห่างตัวเองออกไป แต่จะไปสนใจใส่ใจในเรื่องของคนอื่น ความถูกความผิดความดีความชั่วของคนอื่น แทนที่จะมา สอบถามเรื่องหลักของจริยธรรม ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบจะอบรมสั่งสอนนักเรียน ไม่ค่อยมีการถามนะฮะ เป็นเรื่องแปลกแต่จริง ก็หลายปีมาแล้วนี่เคยไปบรรยายอบรม ในเขตพื้นที่การศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ก็ทั่วราชอาณาจักร โดยการจัดของกรมการศาสนา เราจะพบแต่ ปัญหาที่ลักษณะเตะลูกออกนอก ไม่มีการถามถึงเช่นว่าพรหมวิหารอธิบายว่ายังไงศีลห้าอธิบายว่ายังไง อิทธิบาทสี่อธิบายว่ายังไงเนี่ยไม่ได้ถาม ก็เรียกว่าไม่ได้ถามเรื่องจริยศึกษาที่ตนจะต้องสอน แต่ก็ถามในเรื่องอื่นๆซึ่งห่างไกลตัวเองออกไป แต่ยังเป็นปัญหาที่ควรแก่การสนใจอยู่นั่นเอง ต่อไปท่านถามว่า นิพพานมีขอบเขตหรือไม่ เพราะทุกสิ่ง ที่ ย่อมมีขอบเขตเต็ม ถ้าคนเราปฏิบัติไปนิพพานกันหมด จะเอาที่ที่ไหนให้ผู้นิพพานอยู่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกและจักรวาลนั้นต้องอาศัยขอบเขต คือประการแรกก็คือนิพพานเราต้องเข้าใจว่านิพพาน นิพพานเป็นการดับ ทั้ง กิเลสและความทุกข์ หมายความว่ามันเป็นนามธรรมไม่มีตัวตน เป็นสัมผัสทางจิตของผู้ที่เข้าถึงนิพพาน ทีนี้พอท่านนิพพานคือตายเนี่ยมันก็หมายความว่า ไม่มีที่ไปที่อยู่หรอก ไม่มีสิ่งไปสิ่งอยู่ และก็ที่อยู่ แต่การถามในลักษณะนี้น่าจะ สืบเนื่องมาจากไป สนใจในเรื่องของธรรมกาย พระธรรมกายก็พูดถึง อายตนะนิพพาน คือที่อยู่ที่อาศัยของท่านที่เข้าถึงนิพพาน แล้วก็พูดถึงความกว้างยาวเอาไว้ ท่านก็คงจะไปได้หลักตรงนี้มาแล้วก็มาถาม เราลองดูนิพพานนะครับ นิพพานสมมติว่าคนทั่วโลกเนี่ยมองไปที่ดวงจันทร์ด้วยกัน แล้วก็เห็นดวงจันทร์ด้วยกัน และมีความรู้สึกต่อดวงจันทร์ด้วยกัน แต่ถามว่าความรู้สึก หรือความเห็นนั้น มันกินพื้นที่ที่ดวงจันทร์หรือไม่ มันก็ไม่ได้กินพื้นที่อะไร นิพพานเป็นนามเป็นความสุขเป็นความสงบเป็นความเยือกเย็น ในขณะที่ ท่านซึ่งบรรลุนิพพานยังไม่ตาย แต่พอท่านนิพพานไปแล้วก็เรียกว่าศูนย์ คือ มันเหมือนกับไฟที่ดับ ถามว่าไฟที่ดับไปนั้นมันหายไปอยู่ที่ไหน เราก็หาคำตอบไม่ได้ ทางที่ไฟเป็นรูปขันธ์นะครับ แต่นิพพานเนี่ยเป็นนาม เป็นนามธาตุ ไม่มีปัจจัยอะไรปรุงแต่งเลย มันไม่ได้ก็ไม่ได้กินพื้นที่อะไร ทีนี้การสมมติว่า ถ้าคนนิพพานหมดไอ้นี้เป็นการสมมติที่เป็นไปไม่ได้ ไอ้สมมติมันได้แหละมันเป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นนี่คนบรรลุนิพพานไม่มากหรอก ถ้าเอาประชากรโลกเป็นตัวตั้งเนี่ยถามว่า 1% นี่ถึงหรือเปล่า เอาสักครึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ถึงเนี่ย สมัยพุทธกาลเองก็ไม่ได้มีมากอะไร พระยบุคคลที่ลดหลั่นลงมายังพอทำเนาแต่ถ้าระดับพระอรหันต์แล้วจะมีจำนวนน้อยเท่านั้น พระเจ้าทรงแสดงไว้ว่า คนส่วนน้อยเท่านั้นที่ขึ้นฝั่งพระนิพพานได้ คนส่วนใหญ่ก็ทำได้แค่เลาะๆฝั่งไปเท่านั้นเอง เพราะจึงไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะฮะเป็นนามธรรม เป็นนามธรรมสมมติอีกทีหนึ่ง ว่า เช่นเรามีเหตุการณ์อย่างใดเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น กระเทือนไปทั้งโลก เช่นการถล่ม World Trade Center ของสหรัฐอเมริกา คนก็คิดถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยกัน แต่ถามว่าความคิดของคนเหล่านั้นเนี่ยมันกินพื้นที่หรือเปล่า มันไม่กินพื้นที่ ก็คิดไปที่ตัวตึก World Trade ด้วยกัน แต่ที่นั้นก็ยังว่างอยู่ ทั้งที่ความคิดของคนเป็นร้อยๆล้านพันๆล้านนะ ไปอยู่ในจุดเดียวกัน พื้นที่ตรงนั้นก็ยังว่างเหมือนเดิม ตึกพังไปยังไงก็คงมีรูปร่างอย่างนั้น แม้แต่คิดใหม่ในปัจจุบัน เราก็จะเห็นว่า ไอ้ความเป็นตึก World Trade มันก็ไม่มีอยู่นั่นแหละ เพราะมันได้ดับไปแล้ว เพราะฉะนั้นในกิเลส ความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของคนที่ ก็รับรู้กันอยู่ทั่วๆไป แต่พอถึงนิพพานแล้วมันก็เป็น เขาเรียกว่า นิพพานเป็น ความว่าง ว่างสุดๆอะ ว่างไม่มีอะไรจะว่างเท่า เป็นความว่างอย่างยิ่ง ถามว่าขอบเขตมีหรือเปล่าขอบเขตน่ะมันพูดได้ หมายความว่าถ้าดับกิเลสได้หมดก็ถึงนิพพาน นั่นคือขอบเขตที่ทำให้จิตมันถึงนิพพาน แต่ไม่ใช่ขอบเขตเช่นกำแพงหรือรั้วหรือการกั้นโดยภูเขาด้วย แม่น้ำด้วยกำแพงอะไรต่ออะไรไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่มีขอบเขตอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องห่วงเรื่องมันจะเต็มนิพพานนะฮะ สมมติว่าจริงๆสมมติว่าที่ ผู้ถามสมมติมาว่า แต่คนบรรลุนิพพานกันมากๆแล้วจะไปอยู่กันที่ไหนเนี่ยไม่ต้องไปห่วงหรอก ที่น่าห่วงก็คือคนไม่ค่อยได้บรรลุนิพพานกัน แล้วก็นำโลกเข้าสู่ปัญหานำโลกไปสู่กลียุค ในแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ว่าคนได้หัดนิพพานไปบ้างนะครับ หัดดับกิเลสเสียบ้างกิเลสหยาบหยาบบาปหนาๆดับเสียบ้าง อย่าไปปล่อยครอบงำใจเกินไป ลดราคะเสียบ้างลดโลภะเสียบ้างลดริษยาเสียบ้างลดการเบียดเบียนเสียบ้าง ลดโทสะเสียบ้างลดโมหะเสียบ้าง มันอยู่ที่การทำใจของเรา แต่เราครองชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะกำกับควบคุมอยู่ เราก็สามารถลดพวกเหล่านี้ลงไปได้ ไม่ใช่แกจะเต็มอัตราศึกอยู่ตลอดเวลา ก็มีการจางไปคลายไปบรรเทาไป จนถึงกับดับไปได้ในช่วงนานๆก็มี เช่นว่าคนบางคนเนี่ย ควบคุมจิตดีๆเดือนหนึ่งไม่เคยโกรธเลย2 เดือนก็ไม่เคยโกรธ3 เดือนก็ไม่เคยโกรธ ทั้งๆที่ความโกรธยังมีอยู่เพียงแต่ว่า มันอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ แล้วก็ระลึกรู้ทันพอความโกรธมันกรุ่นๆขึ้นมาเนี่ย ก็รีบบรรเทา ความโกรธก็ดับไปได้ในขณะนั้นๆ มันเกิดขึ้นใหม่ก็บรรเทาต่อไปอีกเกิดขึ้นใหม่ก็บรรเทาต่อไปอีกก็สู้กันอยู่อย่างเงี้ยชักกระเยาะกันอยู่อย่างนี้ ทีนี้ส่วนที่บอกว่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกและจักรวาลนั้น ต้องอาศัยขอบเขต จักรวาลมันมีขอบเขตเลย ที่เราเห็น เรามองไปในทิศต่างๆคล้ายๆกับ อะไรล่ะท้องฟ้าเหมือนกับฝาครอบอ่ะมันไม่ใช่หรอก จักรวาลเวิ้งว้างห่างไกลไม่มีใครไปรู้ขอบของจักรวาลได้หรอกว่าขอบของมันอยู่ที่ไหน เป็นการพูดในคัมภีร์ของ ศาสนาพราหมณ์แล้วก็มีบ้างนะฮะพูดถึงขอบจักรวาล แต่ว่า ในแง่ของความจริงแล้ว มันก็เป็น ห้วงจักรวาล อันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่ จบไม่ได้ แล้วก็มีพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางไปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุด จนแผ่นแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล แสนโกฏก็สาหัสแล้วนะฮะ คือแสนโกฏไม่รู้จะนับยังไงแล้ว เพราะโกฏก็สาหัสแล้ว แล้วเกิดเป็นนับเป็นแสนโกฏเข้าไปอีก จนถึงเรียกว่าอสงไขยจักรวาล คือเป็นจักรวาลที่นับไม่หวาดไม่ไหวไม่มีสิ้นมีสุด ไม่มีใครสามารถจะนับได้ มีเรื่องที่ไม่มีขอบเขตนะฮะ มีเรื่องเยอะที่ไม่มีขอบเขต คือเราอาจจะคุ้นชินกับ บ้านก็มีขอบเขตรั้วก็มีขอบเขตโรงเรียนก็มีขอบเขตอะไรต่ออะไรงานจะคุ้นชินอย่างนั้น ลองนึกดู ความคิดของเราเนี่ย มันไม่มีขอบเขตอ่ะ คิดไหลไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเรามีการฝึกปรือควบคุมนั้นเรากำหนดทิศทางได้ แต่ว่า มันก็อยู่ในกรอบของศีลธรรม ไอ้ศีลธรรมมันก็ไม่มีขอบเขตอีกแหละ การมองการพูด การยืนยันเรื่องอะไรนั้นจะต้องมองความจริงนะฮะไม่ได้มองความรู้สึก เพราะถ้าเราใช้ความรู้สึกมันก็ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง นี่ก็คือประเด็นที่ อุปมาอุปไมยเสียเยอะนะฮะค่อนข้างยาว แต่ประเด็นมันก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นเท่านั้นเอง ต้องฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี